ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนโดนโอ้นั่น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 เอาแล้วได้นี่ครับเอาแล้วนั่นเห็นบ่เห็นบ่มันท่อมตื่นปวดเอาไปแล้วตามรีบพี่น้องจำจำจำเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วทวนน้ำไปแล้วครับทวนน้ำไปแล้ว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 อึบโดนจำรีบเอามีตัวมีตัวโอ้โดนครับโดนโดนครับโดนสวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องอีสานบ้านท่าเสามื้อนี้ก็จะได้ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับหมายอ่างเก็บน้ำหม่องเก่าล่ะครับว่าจะมาซ้ำหม่องมื้อนั้นล่ะครับโอ้ยออกมายามใดก็ลมยามนั้นเป็นแต่มีตัวไปได้ไปกินแลงบ่ครับโอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งมีปลาขึ้นบ่ครับผมช่วงฤดูไม้ผลิก็ลมดีจังซี่ล่ะครับพี่น้องเพิ่นกำลังสิสูบน้ำปล่อยน้ำใส่นาเฮ็ดนาล่ะครับเนี่ยจะไปตกกาไปอยู่มุมใดบ่โอ้ยน้ำจนขุ่นลมแห้งหลายมีตัวบ่ครับโอ้มีตัวอยู่ครับมีตัวขึ้นมาอยู่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อนครับผมหมายเดิมๆครับ <laughs> ซ้ำแถวนี้แหละครับนี่พอได้ไปกินแลงหม่องหันแน่หม่องนี้แน่ไปครับโอ้มันมีหมึกตำแง่บ่ครับมามื้อนั้นเป็นคันๆขา <laughs> โอ้ยลมดีเสียเนาะเนาะอึ๊บนี่ก็ใส่แง่ขี้กระเดียนคือเก่าแล้วครับนี่ก็ได้ถิ่มบ่ได้แล้วครับเพราะว่าเคยใส่แง่กุ้งแล้วครับบ่เป็นผลสำเร็จก็ส่งแดดอ่อนๆแต่น้อเนาะเอาครับไม้แรกไม้แรกเอาเอาแท้บ่เอาแท้บ่ กินแล้ววะนี่โอ้โอ้จำรีบเลย จำรีบเลยครับจำรีบเลย ใส่งามครับ <laughs> รังแกเด็กอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาครับเก็บกันครับ โอ้โถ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  เอาครับลุ้นนำกันครับ ลุ้นผู้เดียวบ่มันครับต้องลุ้นนำกันครับผม เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนโอ้โดนโดน โอ้ยเอ้ย เจ็บครับเจ็บ โอ้ยไม่ ลองเอาจอๆมาครับนี่ ใส่จอๆด้วยครับ เอา เอา เอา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  เอา เอา เอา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 โดนครับโดนโดน โดน โอ้ ใส่งามๆ เก็บเขาเงียบไปกิน มุมนี้มันครับมีตัวบ่ เอาแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปโอ้ย อิหยังวะ มันขุนเงียหรอบ่ฮะ ป๊าดครับเบิ่งดูเนาะ หวกได้นี่ครับนี่ ป๊าดพุ่น ลมพัดมาพรกันบ่ครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ วิ่งเต้าบัดเดียวนี่พอเลยครับนี่ เสียขี่บ่ไหวดอกครับขนาดนี้ พุ่นน่ะ ทั้งไตมันก็แม่นเด้ครับพุ่น <laughs> โอ้ย จัดเลยครับจัดเลย ปลาเริ่มคุ้นเหยื่อแล้วครับเนี่ย เอาอีหลาเอา กินห้างแล้ว เอาเอาแล้วเอาเอา ตอดตอด อย่าตอดกินเลยกิน เอา ไปแล้ว ไปแล้วโดนครับโดนโดน โดนโดน มาแล้วตัวมาแล้วตัว ใส่สวยๆ ใส่สวยๆครับ เก็บครับผม โอ้ว่าแต่สิประมาณ มันแต่สิใหญ่หมองอะไรหมองหันก็ได้ มันเป็นน้ำบ่เปลี่ยนเนี่ย ใส่ปลานี่มึงดูครับ เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนโดนโอ้ยบ่ได้เบิ่งค่าแต่เบิ่งหม้องอื่นพี่น้อง <laughs> ค่าแต่เบิ่งหม้องฝั่งนั้น หาตัวฝั่งนั้นบ่ครับท่าลงบ่ โดนครับใส่งามๆครับ ง่ายไหมครับ หมุนป้าครับหมุนป้า เดี๋ยวสิไปฟังนี่มั้งก่อนครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำหรอกครับบัดที่นี้ ลุ่นอย่างเดียวครับ อันนี้ก็สิหมุนอย่างเดียวแล้วครับนี่ โอ้ย ห้าหมุน จังหวะดีๆก่อนครับ บ่ได้บังหันปวดแขนหลาย ยืดปวด โอ้ยสั้นจีดี แต่ปลานี่คักขนาดนี้ครับนี่ จังเสีย โอ้ หมองหันก็ดีอยู่ครับนี่ โอ้คือขั้นแต่ว่ามื้อนี้ไหม หมองยืนมีอยู่ครับหมองยืนมีอยู่ ปลาบ่ตื่นเด้อ อ๋อครับเล่นจ่อๆเลยครับ เล่นจุดปลายข้างนี่ก็ได้ตัวนี้เอา ตัวบนนี่ นั่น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  เอาเลี้ยวได้นี่ครับเอาเลี้ยวนั่นเห็นบ่เห็นบ่ <laughs> จำรีบครับผม ปลามาอักอยู่ฝั่งนี้ครับเนี่ย โอ้โห มันบ่ได้ย่านคนเลย เก็บเลยครับเก็บเลย แค่อยู่ไม่เห็นยืนง่อยอยู่ นี่มึงเนี่ยเอา มันท่อมตื่นปวดเอาไปแล้วจำรีบพี่น้องจำจำจำ โอ้ย โอ้เหลี่ยมตาเนี่ยแหละครับสู่แดด ใส่งามครับ เก็บครับ โอ้มันหันแดดพี่น้องคันบ่แดดสิโอเคอยู่ งานพี่น้องเหลี่ยมตา โอ้ย ขออย่างเดียว โอ้ไปซ้ำ บ่ได้ซ้ำ <laughs> คือบ่ล่ะนี่ คือยากแท้พี่น้อง โอ้ยของหน้าของหลัง คันเอาออกก็สิทำลายนิเวศหลายโพด เอาจ่อๆนี่ด้วยครับ นั่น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  เอาไปเอาแล้วครับเนี่ยเอาไปเลยเอาแล้วไปน่ะเอาแล้วบ่ เอาแล้วครับเอาแล้วเดี๋ยวก็มาขึ้นพี่โอบขึ้นพี่เอามาขึ้นพี่ โอ้โห จำครับใส่สวยๆ ต้องสะบัดออกข้างสะบัดขึ้นเทิงบ่เลยครับ โอ้ยงามไม่หลายครับผม สะบัดออกข้างอย่างเดียวเลย เก็บเลยครับ เอาไปข้างเขาเบิ่งกันนะครับพี่น้องจะจ้อนี่แหละจะจ้อนี่แหละ ปลาน้อยนี่โอ้มันบ่กินเนาะมันแหบแลนเสือ โอ้ยลมแม่ มันเอาหรือบ่ครับเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วทวนน้ำไปแล้วครับทวนน้ำไปแล้ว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  อึ๊บโดน จำรีบ จำรีบ โอ้ย เจ็บครับปล่อยกับบ่รอดครับ ตัวน้อย ไปข้างนี้เหมือนกันนะครับผม มีตัววะ เอามีตัวมีตัว โอ้โดนครับโดนโดนครับโดน กินจ้อจ้อเลย มาลักลีอยู่นี่มาลักลีบางคนอยู่นี่วะ เสือตกกลัวลงลึกๆเลยบ่เนี่ย เอาเอาตัวใหญ่มึงดู พูดน่ะขนาดนี้ยังบ่ทันหอดพื้นอยู่ เอาเราด้วยครับเนี่ยตอดเราด้วยเนี่ย ตอดเราด้วยครับเนี่ย ตอดแล้วเอาแล้ว เอาแล้วแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ กินเราด้วยครับพี่น้องนี่ไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว โดนโดนบักนี้บักนี้ บักนี้ว่าแล้วครับว่าแล้วว่าแล้วบักนี้ เอินมูลมากก่อน โอ้บักนี้อยู่ลึกครับบักนี้อยู่ลึก ข้างเหลียงอุยหุยเลย โอ้ ข้างเหลียงอุยหุยเลยครับ กินบักย่างเลึกเลยจำรีบพูนะ เมียไข่ทองไข่อ่องปองเลยครับนี่ เมียไข่ด้วย หัวมาอีกทางอีกแล้วหัว ต้องมีตัวครับ ต้องมีครูครับ นั่นนั่น นั่น เอาแล้ว เอาแล้วครับแม่นบ่แม่นบ่แม่นแม่น แม่นโดนโดนอีกแล้วครับโดน โดนแล้วครับโดน โดนบักใหญ่เลยข้างเลี้ยงอีกแล้วครับ โอ้มันสุ่มอยู่ทั้งใต้บ่ได้เนาะ โอ้ยจะเป็นเอายากเลยครับ ส้นภูเขา เบ็ดก็ได้ ใส่สวยๆครับ โดน ไปหมองพุ่นแล้วครับไปไกลมันก็น้อยแล้วนะ โดนบ่มีบ่มีตัวบ่ โอ้ยมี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 โอ้ยลมเนาะลมลมเอ้ยโอ้ยมันกินหรอครับพี่น้องนี่ คือบ่ลากเรียน เอาเว้ยเอาอีหลีอ่ะเอาอีหลีอ่ะเอาอีหลีอ่ะ โอ้จำลิบเลยตัวน้อย โอ้ยขึ้นยากจังเนาะสินะเบ็ดก็ยกขึ้นยาก โอ้ยเดี๋ยวใส่กับหลังเอาครับพี่น้อง โอ้ ตัวน้อยพี่น้อง น้อยเบิ่งจะปลดได้บ่โอ้ปลดได้อยู่ครับพี่น้อง ปล่อยครับ อืมไป จันเลย คือหะอืม อยากไร เอาแล้วครับเอาเอา ไปแล้วครับไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว บ่ดึงเรียนวะ โอ้ยผิดตะล่มนี่แล้วมากวน ลงมันก็นะครับมันกินเลิกแล้ววะเนี่ยเอาโดนโดน โดนอีหลีอ่ะโดน โอ้มันอักอยู่นี่เป็นว่างหินครับ โอ้เป็นว่างหินเป็นหิน ของเลี้ยงๆใส่งามกินนี่จำรีบเลยจะไปกินตะเหิง กินแบบว่านั่นเลยเนี่ย เจ็บครับ โอ้ย อึ๊บเว้ยครับเว้ย สมมาพาควรแล้วบ่ไหวเมียแล้วครับ โอ้ยเกิดยากแค่นอพอเอ้ย โอ้ โอ้เสียดายไหมเถอะวะ ครับ สรุปผลงานครับนี่ ใส่สวยใส่บัวสวยใส่น้อยใส่ใหญ่ ใส่ทอดแซ่บๆแต่ว่าตัวนี้อยากใหญ่ก็มูอยู่นี่ แม่ไข่ ได้ก็ยี่สิบตัวแล้วครับนี่ สมมาผ้าควนแล้วครับ เปิดน้ำอยากก็จังออกมาหาตกใหม่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ